นี้คงจะมาถึง EP ที่ 9 เหลียนเหมี่ยนปูต้วน เหลียนเหมี่ยนปูต้วนก็คือ เคลื่อนไหวเคลื่อนย้ายขับเคลื่อน ไม่ขาดสาย ในลักษณะนี้ก็อยู่อีกคำหนึ่งว่าอีต้งอูโหยวปูต้ง นั่นคือ มีการขับเคลื่อนแล้วไม่มีอะไรไม่ขับเคลื่อนเพราะฉะนั้นการมีการขับเคลื่อนแล้วไม่มีอะไรไม่ขับเคลื่อนหรือเหลียนเหมี่ยนปูต้วนอีกอันหนึ่งที่กฎบัญญัติข้อที่ 9 นั่นคือหมายความว่าพลังชี่ มันไม่ใช่ภายนอกที่เขาเข้าใจกันว่าการเคลื่อนย้ายต้องเคลื่อนย้ายตลอดแต่เคลื่อนย้ายแล้ว ชี่ขาดนั่นไม่ถือว่าขาดนะครับถือว่าหลุดเพราะฉะนั้นการเคลื่อนย้ายการเคลื่อนไหวต้องเคลื่อนไหวจากชี่ถึงแม้อยู่ในสภาวะนิ่งชี่ก็ยังหมุนเวียนและขับเคลื่อนถึงจะเรียกว่าเหลียนเหมียนปูต้วน นะครับ งั้นผมจะให้ดูเหลียนเหมียนปูต้วนก็คือตั้งแต่กฎข้อที่ 1 ก็คือสำคัญมากนั่นคือซุยหลินติ่งจิ้ง ซุยหลินติ่งจิ้ง ครับ ก็ดังที่กล่าวไปแล้ว กฎข้อที่ 1ซุยหลินติ่งจิ้งหางเสื่องปาเป้ย นะครับ นี่คือหางเสื่องปาเป้ยเพราะฉะนั้นกฎข้อที่ 1 กับกฎข้อที่2นี่สำคัญมาก กฎข้อ 1 กับข้อ 2 ไม่ได้นอกนู้นอีก 8 ข้อก็ยากที่จะได้ นะครับ ก็จะไปไม่ถึงนะครับเพราะฉะนั้นกฎข้อที่ 1 กฎข้อที่ 2 สำคัญมาก ก็คือซุยหลินติ่งจิ้งนี่กลับไปเห็นไหมเกิดผมจะให้ดูว่าหางเสื่อมป่าเปย นั้นซุยหลิงติ่งจิ้ง วันนี้ผมก็จะใช้มวยตระกูลอูนะครับ มาแสดงเหรียญเหมี่ยนปูต้วนให้ดู การเปลี่ยนแปลงกล้ามเนื้อต่างๆนี่คือซุยหลิงติ่งจิ้งนี่คือหางเสื่อมป่าเปย ครับ การจะฉี่ซื่อต้องเป็นลักษณะนี้ 1อันนี้ต้องเคลื่อนเชื่อมถึงกัน ครับ 2ในนี้ต้องว่างนะครับในนี้ต้องว่างเพราะฉะนั้นในนี้ว่าง ก็จะเกิดภาวะนี้ซื่อหลิงติ่งจิ้ง นี่คือต่อเนื่องไม่ขาดสายไหมว่าขึ้นมา สภาวะนี้ เวลาจะลงไม่ใช่วับลงมันคือขาดตอนนะครับมันเป็นขาดช่วงไม่ใช่นะครับนี่แหละครับถึงจะเรียกว่า ไม่เหลียนเหม็นปูต้วน นี่แหละครับเหรียญเหมียนปูต้วน มาถึงตรงนี้เปลี่ยนแกนมาทางนี้ นะครับก็จะเกิดภาวะนี้เอง และเปลี่ยนกล้ามเนื้อนี่คือการเปลี่ยนกล้ามเนื้อ ถ้าไม่พลิกมาอันนี้ไม่ได้นะครับเปลี่ยนกล้ามเนื้อก่อน นี่แหละครับ ซือหลิงติ่งจิ้ง การที่ซือหลิงติ่งจิ้งได้ดี ก็ต้องอยู่ที่ หวิหลี่จงเจิ้นเสินกวนติ่งนะครับ หวิหลี่จงเจิ้นเสินกวนติ่ง ต่อเนื่องนะครับไม่ขาดสาย ผ่อน ครับ จะให้ดูการผ่อนอันนี้อีกครั้งหนึ่ง การผ่อนอันนี้คือการเผินจริงนะครับ ก็คือภายใน การเผินนี้เกิดจากภายในนะครับเขาก็จะอิ่มเอิบภายในอิ่มเอิบก็จะอิ่มเอิบมาถึงแขนทำให้เกิดภาวะเปลี่ยนแปลงนะครับดูนะครับ นี่นะครับ อิ่มเอิบนี่นะครับ นี่คือ มันก็อยู่ในไข่เหอะนี่คือเหอะ เหอะ มากขึ้น คลายเห็นไหมครับคลาย ก็จะเกิดเหลียเหม็นปูต้วนถ้าเราไม่คลาย ไปอย่างนี้มันไม่เหลียเหม็นปูต้วนนะครับนี่คือขาดเลยครับข้างในไม่เคลื่อนแล้วเพราะฉะนั้นคลาย ก็คือเป๋ามัน เหอะ ก็จะขาดไม่ขาดสายนะครับ เหอะ เหอะ เปิด คลาย ก็จะคลายนะครับ คือข้างใน เปลี่ยนกล้ามเนื้อด้วย เปลี่ยนเส้นเอ็นด้วยครับ คลาย อันนี้เข้าขั้ว เนี่ยครับเข้าขั้ว วิดีจงเจิ้นเสินกวนติ่งนะครับดูอันนี้ อันนี้เวลาขึ้นไม่ใช่ขึ้นอย่างนี้นะครับอันนี้ก็คือคุณจะแช่นี้แบกไม่ได้นะครับ เป็นลักษณะการใช้วิธีใช้ก็คือเวยดีจงจิ้นเสินกวนติ่งเพราะฉะนั้นเวยดีจงจิ้นเสินก็จะกวนติ่งชี่ก็จะมานะครับ ชี่ก็จะมาก็จะขึ้นมาได้ นี่แหละนี่เมื่อกี้นี่คือคายนี่คือเหอะ ก็จะเกิดเหรียญเหม็นปูต้วนได้ต่อเนื่องนะครับ เหอ เหอ คาย เหอ เหอ คาย กลับก็จะเหลียนเหมียนปูต้วน นี่แหละครับนี่คือเหลียนเหมียนปูต้วน อิ่มเอิบนะครับคือชี่เต็ม เหอ คาย เหอ คาย เวลาอั้นคือเหอ คาย เหอ ครับ